ขอเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ผู้สนใจในธรรมเอามือลงตามปกติเด้อ ที่สิแม่นกาแฟดีดว่างั้น ออกเป็นช่อเบิด ตายผู้ขาตายสนอก เพิ่นว่าสนุกล่ำสนุกฟอนสนุกนอนสนุกนั่ง สนุกฟังหมู่เว้าหัวห่าวดอกซื่นส้ม สนุกงมสนุกคันสนุกขั้นสนุกขาด สนุกฟาดขึ้นเล่าเอาเข่าดอกไซช้าง สนุกนอนขางางงางงายข้างดอกอ่างหมูสนุกมีคูซอนนอนกิ่งดอกกอมสอง มือนี้มาในหัวขอเรื่อง รักษาใจ รักษาธรรม ฟังแล้วสิเข้าเป็นจังใดญาติโยม นั่งเคียมเคียม วังหันนี่ก็โงยไปหลายอยู่ ก็จังว่าละอาลาหังซ้ำทวนนั่นล่ะ กันสิสวดมนต์นึงสิกับฟ้าวิญญาณบ่ท่านโม เออต้องใจมาก่อน ใจสิ่งแรกเป็นสิ่งที่มาก่อนว่าถ้าเราจะทำอะไรสำเร็จด้วยใจ ใจว่าเป็นบุญก็จังสุขโขปุญญสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ดังนั้นญาติโยมมามือนี้ มาเอาบุญ บุญคือหยังบัดเนี่ยญาติเดี๋ยวจะถามต่อไป แต่ว่าสิ่งแรกญาติโยมมามือนี้แล้วคือมีศรัทธาหลวงพ่อไปจัดปีแรก เพิ่นบอกว่ายิ่งใหญ่เพราะว่าใจญาติโยมมีใจมาเด้ ญาติโยมมีใจมาเป็นสิ่งแรก บัดนี้ผู้ลางคนเนี่ยนั่งปั๊บจังจะ กลับไปต้อง ยืนยันกับอาตมาว่ากลับไปแล้วให้นอน อย่าสักคุยกัน โอ้ยองค์นั้นก็กะว่าคืออยู่ดอก เอาองค์ว่าหันแล้วก็คืออยู่ได้ล่ะ เจ้าอย่าเว้าแห้งหลายเพิ่นนอน เจ้าหยับมาพี่แม่ป้า หย่อเขาหย่อเขา คอยบ่ถือกับแม่ยายนางตัว เอาบ่ถืออย่างนั้นเล่ามาวัดมาว่า อ๋อ มาวัดนั่นปินโตซีสั้น เอาไม่ก็ดีตัวปินโตซีสั้นไม่ใหญ่ตัว เอาซีสั้นนั่นปินโตเป้าหาม ย่ามกับสวดผู้วูเต็มใครตกมันบอกเอาหลานมาอยู่เอา เนี่ยกัดใจ ดังนั้นไปวัดอย่าไปเบาอย่าไปว่าเขาว่าวัดวัดจิตวัดใจ ดังนั้นเขาต้องข่มจิตข่มใจให้ได้ สรรเสริญเขาตัวเราเกิดเสน่ห์แต่ถ้านินทาเขาตัวเราเกิดเสนียดท่องไว้ บ่พ่อเบาก็อย่าเบา ไม่ไงก็หิวข้าว ให้พระสันก่อนมึงจังคอยกินมึงอย่าปาก แม่ใหญ่ก็หิวข้าว กูว่ากูสิบ่จมแล้วให้พระสันก่อนมึงจังคอยกินแม่ใหญ่ก็หิวกับบักฮามเอ้ยพระสแตกมึงจะคอยสันกูสูญแล้ว อันนี้ขัดใจ ดังนั้นต้องห้ามใจเจ้าของให้ได้ธรรมะมื้อนี้ก็คือเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก มีเมตตาบ่ เฮาใส่บาตรนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตอาสาจิตเป็นผู้ให้ ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเห็นพระมาบิณฑบาตจังซี่ญาติโยมจิตใจเฮาเป็นบุญเป็นกุศลฮู้จักบ่ฮู้จักว่าถ้าเป็นพระมายกมือสุดศอก หลวงพ่อม่วนมาตาสายหลวงพ่อบ่มีวัดตัวไม่ออกเอ้าหลวงพ่อเป็นพระจรจัดติคะ อาจจะมาบอกคือข่อยเป็นหมาแต่ไม่ออก ข่อยพระธุดงค์อ๋อพระธุดงค์ อ๋อ มาและติคุณอาจารย์เด้อหลวงพ่อผู้ขาเอวบ่ค่อยดีเด้อบัดว่า มือค้ำลักจักกับพื้นนั่นไม่ใหญ่ กองขี้งัวนั่น เสียดสินกับว่าหลอนนุญาตบาทค้ำเด้อเนี่ย ใส่บาตรปั๊บนิมนต์เปิดฝาบาตรเจ้าข้าจับใส่ในปากปั๊บ หลวงพ่อเมียงกุศลเขาก็ขี้งัวคักๆมึง ต้องระมัดระวังสีใส่บาตรกะยะสลงเผลอจมเครียดให้ผู้ใดก็อดเอาเมตตาอภัยทำผิดต้องรู้จักขอโทษโกรธต้องรู้จักให้อภัย คิดจังซี่ตื่นยามมื้อเช้ามาสิใส่บาตรพระอย่าหลงจม เออเพิ่นเว้าหลายแล้วอย่าปูดยามมื้อเช้าเนาะญาติโยมเนาะยิ้มไว้ยิ้มยิ้มยิ้มเฒ่าพ่อใหญ่ออดยิ้มยิ้ม ต้องว่าให้เป็น เห็นปั๊บเห็นพามาบิณฑบาตเอ้ากูไปกูพ่อใหญ่ไปเสนอพ่อใหญ่ออดกูมาสั่งบ่แห้งแต่ว่า ตีจะไปมึงยังไม่ได้จ้ะ กูมาสั่งผัวกูแห้งแต่มึงเดี๋ยวว่ายังอุ้มจะไปอ้อมมาว่าจังว่าเพื่อศูนย์พระกะยังมาบิณฑบาตทั้งเหนียวเบิ่งพระทั้งศูนย์ให้โยมเอ้ยทั้งศูนย์ให้อันพ่อใหญ่ออดเอากูมาสั่งมึงแห้งแต่ออดมือนึงว่าหยังดอกอุ้มจะบาตรอ้อมบ้านว่าซั่นว่า เพิ่นจมผิดนั่น พระก็ว่าบัดว่าข่อยบ่ไปดอกทางน่ะข่อยอ้อมไปทางทิศใต้พุ่นบ่ว่า อ้อมไปบุญหลวงพ่อก็ได้เฮียนไม่เฮียนเดี๋ยวก็บ่ไปเด้อว่าซั่นจมไปทั่วไปทีบซุมให้ผัวตีก็ยังได้มาหลงหัวพระหัวโลนหัวลานแบบว่า ย่างไปปั๊บบัดฟ้าทอเปิดไว้พระก็บ่เบิ่งตัวบัดนิยม ย่างไปบ่มีสติย่างไปฟ้าทอเปิดไว้ย่างแล้วไปตกทอปึ้มลงโอ้เขามาซ้อยรอบสองแท้เนาะว่าซั่นว่า ว่าท่านโดดคุณนายยางน้ำกลไปอีกเว้าไทยเงาเงาโอ้ยวันนี้มาขอนแก่นมาทำบุญนะวันมาฆบูชากับหลวงพ่อพระเทพพุทธพระเทพพุทธิมุนีบัดว่าสิไปทำบุญเบาไทยไปทั้งยางน้ำกลไปว่าท่านโดดยางตกทอคือเก่าห้องขึ้นอ๋อคุณพระช่วยว่าท่านว่า หลวงพ่อก็ว่าช่วยไม่ได้หรอกโยมพระก็ตกไปเมื่อเช้านี้นะเจริญพรบัดว่า เนี่ยดังนั้นเขาต้องห้ามใจอย่าฝ่าว่าอย่าฝ่าจมเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังคำเว้าคำจาคันมันเผลอออกไปแล้ว มันเป็นอันตรายต่อเฮา บัดนี้ผู้ลังคนหลวงพ่อให้คาถาดีเจ้าเป็นครูบาอาจารย์เจ้าถือเว้าบ่ม่วนแท้เว้ากับผัวนั่นน่ะเว้าม่วนๆเจ้าเป็นจังใดมาให้อีซีอีซีมาวัดย้อนว่าหยังบ่มีธรรมะในจิตในใจเขาบอกว่าคันคนมีปัญหาปรึกษาคนที่มีธรรมะมากกว่าเรา เข้าใจบ่โยม บัดฮัลโหล ถามกับว่าปากบัดนี้ หวยมานั่งมิดดีแท้ บัดหัวมาตึมขึ้นแห้งแท้ บัดนี้ หลวงพ่อได้บอกใครปรึกษาคนที่มีธรรมะมากกว่าเรา เพิ่นบอกนั่นบอกมวนมวนกลับไปบ้านให้มีตาจ๋ากับจ้าเท่านั้น เพิ่นกับบ่ฮู้จักหลักไปปฏิบัติไปใส่เต็ม ผัวมาพ่อใหญ่ออดมาเหลียวเห็น ผู้แม่ใหญ่ติ๋มกับกวดเฮียน ติ๋มจะเฮ็ดหยังจ้า ติ๋มกวดเฮียนแล้วเหรอตีจ้า ติ๋มได้หยังกินจ้า มันกินแล้วเหรอตีจ้า ติ๋มมันเคยถึกตีนบ่จ้าว่าซั่น เมื่อจักเทียบ่จ้าบัดว่าหงายทวนบุล่ะ เพราะยังใส่บ่เป็น ธรรมะมันอยู่ในจิตในใจอะบ่รู้จักใส่เว้ากันม่วนๆดังนั้นคนที่มีธรรมะคนที่มีปัญหาให้ปรึกษาคนที่มีธรรมะมากกว่าเรา กลายไปปั๊บสมมุติ แม่ใหญ่นี่ คอยอกหักตัว โอ้มันเป็นเรื่องธรรมดาตัวละ มีพบมีจากมันเป็นเรื่องธรรมดาทุกขังอนิจจังอนัตตาตัว โอ้ยจะมาดีแท้ นี่ก็คนที่มีธรรมะ แต่ว่าพ่อใหญ่ออดบ่กลับสามมื้อแล้วเด้ โอ้เขาไปยูเทิร์นไกลเดี๋ยวก็มาดอก นี่คือคนมีธรรมะ คันปรึกษาผิดคนบางที เท่าแม่ใหญ่นางข่อยอกหักข่อยก็คือกัน มันป๋าข่อยไปโดนแล้ว ของข่อยบ่กลับมาสามมื้อแม่ใหญ่ ข่อยเจ็ดมื้อ คันทักสันเฮาไปตวนผู้น้อยจ้า เพราะหยังเพราะปรึกษาผิดคน ดังนั้นมาฟังธรรมกันมื้อนี้ให้ได้ธรรมะกลับไปเดี๋ยวคุณโยมกลับไปสิ่งแรกสรรพคุณของยาใจคุณโยมฟังดีๆสามสอ สิถามย้อนหลังเด้อบัดนี้ ยาใจมีอยู่สามสอหนึ่งคือสอสุขภาพ ก็คือว่าสุขภาพคือเสริมสุขภาพบางคนพาหมู่เต้นอาราบิกอ้อมเฮียนอยู่ เต้นไปเต้นมาน้ำหนักขึ้นหลายกว่าเก่า เพราะหยังกินหลายกว่าเขา ลงมาปรับซัดโลด แต่ต้องระมัดระวังเสริมสุขภาพเสริมที่สองก็คือเสน่ห์ เสน่ห์คือความงาม และอันสุดท้าย ยาใจอันที่สามสอสุดท้ายก็สมรรถภาพ อันแรกคุณโยมต้องสุขภาพดีสกอนบำรุงสุขภาพจิตด้วยการหนึ่งมีอานิสงส์เกิดขึ้นรับกับเป็นสุข เป็นบอกคุณโยม บางลามึงสิไปไส ไปเหตุการณ์บ้านกับยามใดสี่ทุ่มเออมึงอย่าย้อนเด็กเด้อไม่ใหญ่นอนบ่หลับ ประท่านโดนแอนแสดงตาย ตายเมียงพ่อใหญ่มันบ่ตายขึ้นหรอตี ได้ยินเสียงรถลูกมาเฮียนจอดรถตีสามจังนอนหลับ ทุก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  มันมาแล้วพ่อใหญ่ จะไปเว้าน้ำมันเด้อ คอยสิหลงเอามีดอีโต้ฟันหน้าผากมัน เนี่ยเพราะใจ หลับเฮาก็สิหลับเป็นสุขดังนั้นก่อนสินอน สวดมนต์โลดใดบทใดก็สวดจยาสนากตาพุทธาเชชินบัญชรสวดใดก็ว่า ว่าบ่ได้กับอย่าไปพังงับพังงับพังงับ บุรพาราชมิงพระพุทธคนนังพระธรรมเมตตังอลปะสังคีนีเอามันว่าทำนองใดแม่ใหญ่นี่ นี่พระหลวงพ่อที่บ่เคยพาว่าจังสีเจ้าเที่ย ไหลไปอาคาเนราชมิงพระพุทธคุณนางนี่ข่อยก็ได้อีกบ่ละ พายาหอดไล่ไปปัดจิมหอดปัดอุดรราชมิงพระพุทธคุณนางล่ะจังได้จังหลงบัดนี้อ่ะมันมีอุดรกูก็มีคือกันตัวจังได้จะโผล่ขึ้นน้องคายราชมิงแบบว่า เจ้าถือว่าจังสั้นอ๋อก็เคยคิดฮอดทางมิตรภาพเนาะกระเทยหลายที่ว่ามีชัยภูมิราชมิงโหลด ไล่มันครบฮอดบึงกาฬรถไปหยังว่าสัตว์ว่าเพราะนั่นล่ะอยู่กับใจเฮาตั้งนะโมคือกันผู้ละคนฟ้าว กราบนมัสการพระคุณเจ้านี่ว่าไว้จะจะจะกราบนมัสการพระผู้เป็นเป้า โอ้ยมาบอกคือข่อยเป็นปอบแต่ยาย ต้องว่าดีๆคิดคักๆอย่างแหลกๆสิเว้าหยังก็ได้มันสิเป็นกรรมเฮาติดตัวเฮาไปนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้จับกิเลส ต้องว่าโอ้ยข่อยหลงต้องว่าต้องเป็นอย่างโยมซึ่งเป็นผู้ดับกิเลสเป็นอ่านผิดซึ่งเป็นผู้จับกิเลสได้จักโต หลวงพ่อเลยถาม อยู่กับใจเฮาดังนั้นเฮาต้องสงบจิตสงบใจเจ้าของสิเว้าหยังทำหยังนี่ต้องฝึกจิตมามื้อนี้คือกันข่มจิตข่มใจ ผู้ลางคนลุกเด้เด้ตั้งแต่ องค์แรกก็มาปวดเหี่ยวแต่ละ ข่อยมาคือจังสิออกว่าเศร้า ก็ข่มใจเด้มันเกินว่าวัดใจเจ้าของยุ่งบินมาเนี่ยก็วิ่งวิ่งอดเด้อ บ่ายค่อยๆเอา อย่าบ่ายแห้งไปฟังเทศน์เทียหนึ่งญาติโยมช่วงนี้บุญมหาชาติ ผู้ลางคนฟังซื่อๆฟังเอาเสียงบ่ได้ฟังเอาความรู้ ฟังมวลซื่อๆหลวงพ่อไปเทศสามธรรมาเทศเสียงบุญเดือนสี่ผู้ใดเป็นความทุกข์ของคนมีอยู่หกสถานหนึ่งทุกข์เพราะลูกตายเสียสองทุกข์เพราะเมียตายจากสามทุกข์เพราะพากพี่น้องไปไกลสี่ทุกข์เพราะไปไทยขางัวตังห้าทุกข์เพราะผัวเมียห่างจากกันทุกข์สุดท้ายปวดท้องขี่ย่ำฝนตกลิ้น นี่ก็ทุกข์ แม่โตกับฟังบ่ปากบ่ตีนั่งอยู่ซื่อๆบัดนี้เทศขึ้นธรรมาสแรกญาติโยมเพิ่นก็ขึ้นเนาะเทศเสียงสรพันญาติหลวงพ่อก็เทศธรรมาสแรกสามธรรมาสเพิ่นก็ขึ้นสะตัว บัดนี้ ยง เชิญฟังเรื่องมหาเวชชาดกสันสิบรรยายโยเทศนานอกจากสอน เป็นคำกรอีสานแลกระแสเสียงสันเสกให้เป็นเอกลักษณ์ไว้ผู้ฟังได้ดอกหินตอง อ่านใจพวกพี่น้อง ไม่งี้ตู่บัดว่าใจขาดตายแน่ๆเลย แม่ปากเบี้ยงไส้ ตายกูตาย กูตกมาหกบัดนี้ละบัดว่า ย้อนใจญาติโยมใจบ่ดีใจบ่งาม เทศไปฮอดกันมัดซี่บัดนี้ธรรมาสนั่นขึ้นบัดใจไปอยู่กับธรรมาสพุ่นหันงวกไปทันทีมาที่นั่งสโลดโอ ว่าโซ โซ มีตัวกูท่านเมียมัน มาสอน ไอไปท่านปอกลงธรรมาสพุ่น ย้อนว่าใจ หลวงพ่อองค์นั้นก็เลยสวนขึ้น ย่านบ่ได้ค่ายเทศน้ำเขามาที่นั่งสโลดโอ คิดอยากกินแตงโม โอ้ยขับปุ่นตัวยนทวนไป ใจบ่ดีใจบ่งาม หลวงพ่อก็เลยว่าญาติโยมบัดไม่เงตัวบัดยางมาเทศดีดีคุณอาจารย์ผู้ขาขอเตยโศกแน่ค่ะว่าซั่นเอาพระจังได๋สิว่าให้เตยโศกเจ้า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 ปากแค่นั้นแหละแม่ใหญ่เว้าไปทั่วอะไรมันสิเป็นบาปเป็นกรรมคันบ่ให้ผู้ขาผู้ขานอนหลับเด้อบ่ได้สนใจที่พระซื่อๆบัดว่าไปหลับอยู่ข้างเสาโกนตาตาเจ้าเขี้ยวหมากอยู่ข้าปากจุ่มลุมอยู่ หลวงพ่อเลยเดี๋ยวไปเห็นสาธุเด้อผู้ใดมาฟังเทศน์มื้อนี้ผู้ใดนอนหลับไปมันตายไปเป็นเปรตเด้อแม่เด้อว่าซั่นแม่ใหญ่มีบัดนั่งข้างๆโตโตหลวงพ่อเทศน์แล้วสาธุเอาทำแม่ว่าซั่นว่า อันนี้ก็พ่อโวตื่นขึ้นไหมเนาะ ยังไงมันแล้วล่ะติสาธุ อนุโมทามิกันว่าจังไหนมีผู้ใดนอนหลับให้มันตายไปเป็นเปรตไม่งั้นกูเต็มเต็มมาลูกกูมาสั่งหลวงพ่อองค์นี้แห้งจะว่า เครียดให้พระหลาย บัดหลวงพ่อสุดท้ายการแสดงธรรมเทศนาอาตมาภาพขอเจริญพรบรรดาสัตยาบ่ท่านแล้วเว้าสอนความพระ จังสันเราใจนั้นไปแล้ว ยังว่าสอนความพระอยู่ หลวงพ่อก็เลยว่า ให้พรมันเป็นหลักสากลของพระพุทธบัญญัติ พระก็ให้พรเป็นหลักการธรรมดาพระกยะทาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินนังไม่เงโตลุกขึ้น ศูนย์หลาย เอามากาว่าอีโตครับเที่ย อีสีมินั่งยุคของกันที่บ่ว่าแท้ เอามันเป็นคำบาลีกะสร้างข่อยบ่ยอมดอกมือนี่อย่าสะคิดว่าสิได้เมียวัดเด้อ ว่าไม่เดี๋ยวนี้เอาหลวงพ่อกับย่านบ่ได้เมียวัด ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะคุณหญิงโตทินัง คักใจบ่นี่ละเยี่ยมมาก ค่ายสามปัญหาให้เบิดเลยบัดว่า เนี่ยดังนั้นมาฟังธรรมคือกัน ฝากเอาไว้คุณโยมเขาบอกว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกแล้วนำสุขมาให้ เสริมสร้างบุญด้วยกันมีเมตตาดื่มน้ำยาใจ ต้องล้างใจคือสำรวมใจ ให้อภัยก็คือใจเขาใจเราและสุดท้ายคือสคสส่งความสุขคือแผ่เมตตาไปให้เขา แล้วเราจะมีความสุขกายสบายใจ